ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีประชาชนจำนวนมากต่างเดินทางมากราบไหว้ พระหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต และหลวงปู่หอม เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต พร้อมทั้งขอโชคลาภจากไอ้ไข่ วัดบางเตยกลาง และจุดธูปโชคลาภวัดบางเตยกลาง หวังรับโชคก่อนหวยออกแน่นวัดไม่ขาดสาย สำหรับบรรยากาศในวัดบางเตยกลางก่อนไหว้ไอ้ไข่เพื่อขอโชค ประชาชนก็จะมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อน จากนั้นจะไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง และจุดประทัดเสียงดังไม่ขัดสาย พร้อมทั้งบนบานกันไปต่างๆนานา โดยมีนางบุญมีศรีดาอายุ 45 ปี อยู่หมู่บ้านสมประสงค์ซอย 7 อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี กล่าวว่างวดก่อนช่วงคืนลอยกระทง ตนเองได้มาทำบุญและขอโชคจากไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง จากนั้นได้จุดธูปนำโชค เห็นตัวเลข 3 ตัวเป็นเลขที่ตนชอบและได้ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนๆดูนำไปเสี่ยงดวง ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว อีกทั้งกลุ่มเพื่อนที่ส่งรูปไปก็ได้รับโชคกันทั่วหน้า รับเงินหลายหมื่นบาท ซึ่งในวันนี้ตนเองก็ตั้งใจมาทำบุญและมาแก้บนไอ้ไข่ ด้วยการนำไข่ไก่ น้ำหวาน และจุดประทัด นอกจากนี้ยังมาส่องเลขไอ้ไข่ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 อีกด้วย
ที่บ้านเนาะที่บ้าน ซอยสมประสงค์ซอย 7
อ๋อซอยประสงค์ซอย 7เห็นว่าพี่ไก่นี่มาจากพัทยาใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นที่จะมาหาไอ้ไข่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ ไหว้ ขอที่บ้าน
ขอที่บ้าน
ได้ มี รูปไอ้ไข่ไว้
ครับ
แฟนชอบเช่าไว้ไง
อ๋อครับ
ก็เลยขอเขาไว้ ว่าขอโชคขอลาภเขาไว้
อ๋อเหรอครับผม
ก็เลยพอมีโชคก็เลยว่ามาเที่ยวบ้านด้วยบ้านเกิดด้วย
มาเที่ยวบ้านเกิดที่ปทุมใช่ไหมครับ
ก็เลยว่ามาแก้ให้เลย
อ๋อก็เลยมาที่วัดบางเตยกลางเห็นว่าบางเตยกลางก็มีไข่อยู่
มีเจ้าไข่อยู่
อ๋อก็เลยมาแก้วันนี้เอาอะไรมาครับ
เอาไข่100
ไข่100ฟองครับผม
บรรทัด100 แล้วไข่สองตัว
ครับ ไข่2ตัวครับผมอ๋อแล้วก็ประทัดด้วย
ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ได้ขอโชคไอ้ไข่ไหมครับวันนี้
ขอค่ะ
อ๋อขอนะอ๋ออยากจะให้โชคดีเหมือนเดิม
จ้ะอยาก
แล้วยังไงฝาก คนใกล้คิดหรือก็ใกล้เคียงว่าไม่ต้องไปถึงนครให้มาที่วัดบางเตยกลางก็ได้นะครับ
ใช่
บางเตยกลางก็มี
ใกล้บ้านเราด้วย
ใกล้บ้านเราด้วยไม่ต้องไปถึงนครเนาะอ๋อครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่ไก่อวยพรหน่อยได้ไหมครับอยากให้ คนที่มาไหว้ไก่ที่วัดบางเตยกลางเนี่ยขอให้โชคดีทุกท่านนะครับช่วยบอกหน่อย
คนที่มาไหว้ ที่วัดไอ้ไข่บางเตยกลางก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคน
อ๋อกลับไปเนาะ ครับผม
แต่วันนี้วันพระด้วยวันดีด้วย
ครับผมครับครับครับรวยๆเฮงๆนะ
จ้ะรวยๆเฮงๆ
ครับขอบคุณครับพี่ไก่ครับ